เบียร์เป็นมากกว่าเครื่องดื่มเพื่อเพิ่มความสดชื่น เพราะเบียร์เป็นผลลัพธ์ที่มาจากกระบวนการทางชีววิทยาที่น่าทึ่ง โดยเราจะเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่าการหมักยีสต์ค่ะ วันนี้ al Society จะพาไปเจาะลึกถึงพื้นฐานของการหมักยีสต์ พร้อมกับสำรวจกระบวนการทางชีวภาพที่ซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเบียร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่ายีสต์มันมีกระบวนการทำงานอย่างไรบ้าง และการหมักยีสต์จะได้ผลลัพธ์อะไรที่มากกว่าการเป็นแค่เบียร์คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดเริ่มแรก แอดจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจพื้นฐานของการหมักยีสต์ก่อน เพราะก่อนที่เราจะเข้าใจชีววิทยาเบื้องลึกของการหมักยีสต์ได้อย่างเต็มที่ เราก็จำเป็นจะต้องเข้าใจพื้นฐานของกระบวนการที่น่าสนใจนี้เสียก่อนนะคะ จริงๆแล้วเจ้ายีสต์มันก็คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว มีโครงสร้างพื้นฐานเป็นคาร์บอน ด้วยเหตุนี้ยีสต์จึงต้องการออกซิเจนและแร่ธาตุที่ใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ยีสต์คือสัตว์ที่กินน้ำตาลเป็นอาหาร และผลจากการกินน้ำตาลของมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเอทานอล ซี โอ ทู และ Flavor Compound ค่ะ การเจาะลึกเข้าไปในโลกแห่งการหมักยีสต์เผยให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมอันน่าทึ่งของกระบวนการทางชีววิทยาที่นำไปสู่การสร้างสรรค์เครื่องดื่มที่เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดในโลก ความมหัศจรรย์นี้เริ่มต้นด้วยการเลือกสายพันธุ์ของยีสต์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเฉพาะที่มีอิทธิพลต่อโปรไฟล์ของรสชาติผลิตภัณฑ์นะคะ เซลล์ยีสต์เหล่านี้เมื่อสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่มีรสหวาน เช่น wort ที่เป็นสารตั้งต้นของเบียร์ จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องกันมากมาย ซึ่งท้ายที่สุดก็ส่งผลให้เกิดการดื่มเครื่องดื่มแสนอร่อยที่หลายๆคนชื่นชอบค่ะ ยีสต์นอกจากจะมีหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็น alcohol แล้ว มันยังมีส่วนสำคัญต่อประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส เช่นกลิ่นและรสชาติของเบียร์ด้วยนะคะ เพราะยีสต์จะผลิตสารประกอบรสชาติต่างๆ ในระหว่างการหมักด้วย ตัวอย่างเช่น กลิ่นผลไม้หรือดอกไม้ที่เกิดขึ้นมาในเบียร์ ผู้ผลิตเขาไม่ได้เติมดอกไม้หรือผลไม้อะไรลงไปนะคะ แต่กลิ่นนี้มันเกิดมาจากยีสต์ทำปฏิกิริยาระหว่างกรดอินทรีย์ใน wort พร้อมสร้าง alcohol ออกมา ซึ่งเราเรียกมันว่าเอสเทอร์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีกลิ่นฟีนอลที่ผลิตโดยยีสต์เหมือนกัน แต่ฟีนอลจะให้กลิ่นเผ็ดหรือคล้ายกานพลู ช่วยเพิ่มความแตกต่างอีกชั้นให้กับเบียร์ได้ค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ในการหมักก็ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายด้วยนะคะ ยีสต์หลากหลายสายพันธุ์เจริญเติบโตได้ในช่วงอุณหภูมิที่กำหนด ซึ่งส่งผลต่อความเร็วของการหมักและรสชาติที่ผลิต การควบคุมอุณหภูมิในการหมักเป็นขั้นตอนละเอียดอ่อนที่ผู้ผลิตเบียร์ต้องมีความเชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รสชาติและกลิ่นที่สมดุลในเบียร์ตามที่ต้องการค่ะ ตอนนี้เราเข้าใจพื้นฐานแล้ว ต่อมาเราก็จะมาเจาะลึกกระบวนการทางชีวภาพของการหมักยีสต์เพื่อทำความเข้าใจการทำงานภายในยีสต์กันดีกว่า การหมักยีสต์เป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่น่าสนใจ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตอาหารและเครื่องดื่มหมักต่างๆ รวมถึงขนมปัง ไวน์ และเบียร์ กระบวนการที่ซับซ้อนนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็น alcohol และคาร์บอนไดออกไซด์โดยใช้เซลล์ยีสต์ซึ่งเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง แม้ว่าแนวคิดโดยรวมอาจดูเรียบง่าย แต่กลไกเบื้องหลังนั้นซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูช่อง al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฮึฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ นอกเหนือจาก alcohol และคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว การหมักด้วยยีสต์ยังผลิตสารประกอบอื่นๆอีกมากมาย ที่มีส่วนทำให้เบียร์มีรสชาติและกลิ่นหอม อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือสายพันธุ์ยีสต์และสภาวะการหมัก ก็สามารถมีอิทธิพลต่อการผลิตสารประกอบเหล่านี้ได้ ทำให้ผู้ผลิตเบียร์สามารถคราฟต์เบียร์ที่มีโปรไฟล์รสชาติที่แตกต่าง และเป็นเอกลักษณ์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ผลพลอยได้จากการหมักยีสต์ไม่ได้จำกัดเพียงสารประกอบแต่งกลิ่นรสเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสโดยรวมของผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายอีกด้วย เพราะปฏิกิริยาระหว่างยีสต์ น้ำตาล และส่วนประกอบในการหมักอื่นๆ ทำให้เกิดสารประกอบระเหยได้หลากหลาย ส่งผลให้เกิดกลิ่นหอมและรสสัมผัสของเครื่องดื่มหมักด้วย การทำความเข้าใจและการควบคุมการผลิตเหล่านี้ ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ผลิตเบียร์ที่ต้องการสร้างผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง และมีความสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่แอร์ได้เพิ่งพูดไปใช่ไหมคะ ว่าสายพันธุ์ของยีสต์มีผลต่อโปรไฟล์ผลิตภัณฑ์ ยีสต์สายพันธุ์ต่างๆ จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป เช่น ความทนทานต่ออุณหภูมิ ความทนทานต่อ alcohol และรสชาติ ผู้ผลิตเบียร์จะต้องเลือกยีสต์สายพันธุ์ที่เฉพาะเจาะจงอย่างพิถีพิถันตามสไตล์เบียร์ที่ต้องการ และสิ่งสำคัญที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบว่ายีสต์บางสายพันธุ์อาจส่งผลต่อรูปลักษณ์ ความใส และความเสถียรของเบียร์ได้ด้วยเหมือนกัน เช่นยีสต์บางสายพันธุ์อาจจะทำให้เบียร์มีรสชาติชัดเจนมากขึ้น ในขณะที่บางสายพันธุ์อาจส่งผลให้เบียร์มีลักษณะขุ่น ดังนั้นการเลือกยีสต์จึงมีผลต่อแง่มุมต่างๆของเบียร์ค่ะ พูดถึงยีสต์ไปแล้ว สิ่งที่ต้องมาคู่กันในกระบวนการนี้ก็คือถังหมักค่ะ ประเภทของถังหมักที่ใช้มันจะส่งผลต่อรสชาติของเบียร์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างถังหมักแบบเปิดที่ถือว่าเป็นถังหมักแบบดั้งเดิม จะช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนก๊าซและจุลินทรีย์จากสภาพแวดล้อมโดยรอบ ซึ่งอาจนำรสชาติและความซับซ้อนที่เป็นเอกลักษณ์มาสู่เบียร์ได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ระบบหมักแบบปิด มีสภาพแวดล้อมที่ได้รับการควบคุมมากกว่า โดยจำกัดอิทธิพลจากภายนอก มันจึงส่งผลให้ได้โปรไฟล์รสชาติที่สะอาดและสม่ำเสมอยิ่งขึ้น ดังนั้นการเลือกถังหมักจึงเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญอีกประการหนึ่งในกระบวนการผลิตเบียร์ค่ะ วันและเวลาผ่านไป วิวัฒนาการก็ถูกพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ปฏิวัติความเข้าใจและการประยุกต์ใช้การหมักยีสต์ในการผลิตเบียร์ด้วยเทคนิคขั้นสูง เช่นการเพาะเลี้ยงยีสต์บริสุทธิ์ และความสามารถในการแช่แข็งและจัดเก็บสายพันธุ์ยีสต์ ซึ่งมันช่วยให้ผู้ผลิตเบียร์มีความสม่ำเสมอและควบคุมการผลิตเบียร์ได้ดีมากขึ้น อีกทั้งการวิจัยทางพันธุกรรมยังทำให้เกิดการสร้างยีสต์สายพันธุ์พิเศษ ซึ่งเป็นการขยายความเป็นไปได้ในการทดลอง และเป็นการพัฒนานวัตกรรมรสชาติเบียร์อีกด้วย การถือกำเนิดของการผลิตคราฟต์เบียร์ทำให้ความสนใจในวิธีการผลิตเบียร์แบบดั้งเดิมกลับมาอีกครั้ง รวมถึงการใช้เทคนิคการหมักแบบธรรมชาติและแบบผสม ในขณะนี้ผู้ผลิตเบียร์หลายรายกำลังทดลองใช้การหมักแบบถังบ่ม การหมักที่เกิดขึ้นเอง และการผสมยีสต์สายพันธุ์ต่างๆ เพื่อสร้างโปรไฟล์รสชาติที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ การหวนคืนสู่แนวทางปฏิบัติด้านการผลิตเบียร์แบบเก่า ผสมผสานกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำสมัย กำลังก้าวข้ามขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งการหมักเบียร์ค่ะ สรุปคือการหมักยีสต์เป็นหัวใจสำคัญของการผลิตเบียร์ โดยผสมผสานระหว่างชีววิทยา เคมี และประเพณีอันทรงเกียรติมายาวนาน บทบาทของมันในการเปลี่ยนส่วนผสมง่ายๆ ให้กลายเป็นเครื่องดื่มที่ซับซ้อน และเป็นที่ชื่นชอบนั้น น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง การทำความเข้าใจชีววิทยาเบื้องหลังการหมักยีสต์ ไม่เพียงแต่ทำให้เราชื่นชอบเบียร์มากขึ้นเท่านั้น แต่มันยังช่วยให้มองเห็นโลกของกระบวนการจุลินทรีย์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้แอดว่าเราคงจะได้รู้จักพฤติกรรมของยีสต์กันไปพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเก็บความรู้ใน อี พี หน้า แอดจะพาทุกคนไปดูโรงเบียร์ที่เขารีไซเคิลน้ำเสียมาผลิตเบียร์ได้ด้วยล่ะค่ะ ยังไงทุกคนรอติดตามกันนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วย จะหนึ่งแสนซับแล้วนะ สวัสดีค่ะ